เคลียร์การเมืองไทยยุคไร้สัจจะนักร้องขยันร้องรายวันนายกเสี่ยงวิบากกรรมโดนสอย
นายกแพทองธารเนี่ยยินยอมให้พ่อเนี่ยเข้ามาครอบครองมันไม่ใช่เรื่องการเป็นพ่อลูกนะฮะมันเป็นเรื่องตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของคนไทยทุกคน
ประชาชนตั้งฉายาครม.อุ๊งอิ๊งเป็นครม.สืบสันดาน
ถ้าคนบ่นนักบ่นหนาว่ารัฐบาลนี้เป็นคณะรัฐมนตรีสืบสันดานเอื้อเครือญาติพอถึงเวลาเลือกตั้งพรรคสีส้มก็ชนะเองแต่โดยระบบแหละเขาไม่ปล่อยให้เป็นอย่างนั้น
รัฐบาลอิงหนึ่งไร้อนาคต
เปรียบไปแล้วก็เหมือนกับเป็นรัฐบาลแห่ไม้ผูกประกอบขึ้นมาก็คือการเมืองเก่าๆเต็มไปด้วยของระบบพวกพ้องเส้นสายเครือญาติ
เคลียร์ทุกประเด็นร้อนกับรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์พิชายและหม่อมหลวงณัฐกรเทวกุล วันพฤหัสบดีที่ห้ากันยายนเวลา สิบสี่นาฬิกาห้านาที